ค่ะ ก็หนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาค่ะ แล้วก็ในการฝึกซ้อม session ล่าสุดเนี่ยก็คือมันจะมีช่วงที่เปิดให้สื่อเข้าไปเก็บภาพได้เนาะโดยปกติจะประมาณ
อืม
15 นาทีแรกของการฝึกซ้อม ก็ตามคาดนะคะ ยังคงไม่มีเออร์ลิง ฮาลันด์เพราะว่าเจ็บกระดูกเท้า คือจริงๆอะแอบสงสัยเหมือนกันนะกับคำที่คือฝรั่งเนี่ยเขาใช้คำว่า
ครับ
stress
อืม
คือสงสัยเหมือนกันว่านิยามหรือคำจำกัดความจริงๆของการ stress บนกระดูกอ่ะมันแปลว่าอะไรกระดูกเครียดกระดูกตึงกระดูกมันเป็นก้อนแข็งๆอ่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะ
คือปกติถ้าเกิดเป็น muscle เป็นกล้ามเนื้อก็อาจจะกล้ามเนื้อตึงกล้ามเนื้อตึงทีนี้กระดูกมันตึงไหม
เข้าใจได้ใช่ ใช่ค่ะ นั่นน่ะสิ อันเนี้ยขอความรู้นิดนึง แฟนๆ คอมเมนต์กันมาได้นะ เรามีคุณหมอเป็นแฟนรายการไหมคะ คืออยากเข้าใจเหมือนกัน เพราะจริงๆ ฝรั่งก็แอบแสบเหมือนกัน คือเขาใช้คำว่า stress แล้วก็แบบใส่ฟันหนูไว้อะคือแบบอุ๊ย
อ่าฮะ
stress นะในกระดูกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจ แอบไม่เข้าใจนิดนึงว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เพราะเขายืนยันนะคะ อย่างที่เป๊ปบอกไว้ว่าไม่ใช่กระดูกเท้าหักหรือแตกอย่างที่มีรายงานออกมาก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันก็จำเป็นจะต้องประเมินกันไปแบบวันต่อวันเลย เพราะว่าเป๊ปบอกว่าอย่างก่อนเกมสุดสัปดาห์เนี่ยคือฮาแลนด์แทบเดินไม่ได้เลยนะ
อือฮึ
แต่พอวันรุ่งขึ้นโทรไปหาคุยกันฮาแลนด์ก็บอกว่าโอ๊ย boss ตอนนี้ผมโอเคแล้ว
โอ้ก็พี่ไม่ใช่มนุษย์อะพี่เป็น monster
เพราะฉะนั้นนะคะเกมนี้ก็เลยน่าจะต้องเห็นการ rotation กันประมาณนึงเหมือนกัน เพราะซิตี้เองก็เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วคือ
ครับ
อัลวาเรซเนี่ยน่าจะยังได้ลงต่อเนื่องนะคะสำหรับในแดนหน้านะ แต่ว่าคนอื่นๆ พวกตรงกลางอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะมีการ rotation หรือเปล่า เพราะว่ามันยังคงมีสโมสรโลกที่รออยู่ด้วยสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ
อืม คือเป๊ปบอกว่าก็ไม่ได้เร่งอะไรกับฮาลันด์นะครับว่าให้กลับมาลงสนามเมื่อไหร่ก็รอดูก่อนว่าฟิตเต็มที่ตรงนี้ก็ใช้อัลวาเรซไปก่อนแต่ว่าจะใช้อัลวาเรซยาวๆก็ไม่ได้เพราะว่าช่วงปลายปีแบบนี้เดี๋ยวจะเข้า
อือหือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
Boxing Day ปีใหม่ FA ครับเนี่ยโปรแกรมมันแน่นมากสื่อก็เลยมีการคาดการณ์ว่าเป๊ปอาจจะกลับไปใช้แผนที่เคยใช้เมื่อ2ปีก่อนก็คือแผน
อืม อืม
False Nine อ่ะพอไม่มีกองหน้าตัวเป้าก็อาจจะพักอัลวาเรซในบางเกมแล้วก็ปรับกองกลางเนี่ยขึ้นมายืนเป็นกองหน้าแทนเพราะว่าเมื่อ2 ปีก่อนตอนนั้นก็ใช้กุนโดกัน
ใช่ค่ะ มาเวียนกัน อืม ใช่ค่ะ
หรือไมเคิลเดอะบอยเนี่ยมายืนเป็น False Nine
อืม
จะได้พักอัลวาเรซบ้างไม่ใช่ว่าจะลงทุกเกมทุกนาทีมันก็ไม่ไหวอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันเสี่ยงไงคะ ด้วยความที่แมตช์แข่งมันถี่มากๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้อัลวาเรซตลอดอ่ะ มันจะกรอบเกินไปไหม เดี๋ยวจะเสี่ยงเจ็บไปอีกคนทีเนี้ยงานงอกของแท้เลยทีนี้ค่ะ
ครับ เกมนี้ครับก็มีโอกาสลุ้นในการจะเก็บ18แต้มเต็มเหมือนกับราชันนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านก็เขาบอกสถิติดีมาก
ค่ะ คือในอันนี้แบบในลีกของเขานะสำหรับเรดสตาร์เบลเกรดนะคะเขาทำสถิติเป็นสโมสรที่ชนะเกมเหย้าก็คือแข่งในบ้านตัวเองเนี่ยในเกมลีกชนะต่อเนื่องกันมากที่สุดในโลก
ไม่แพ้ไม่แพ้
ไม่แพ้ขออภัยไม่แพ้ต่อเนื่องกันมากที่สุดในโลกนะคะ122
ไม่แพ้
นัด
โอ้
แซงสถิติเดิมของใครของเรอัลมาดริดค่ะ ซึ่งปีที่มาดริดทำได้เนี่ยทำเอาไว้ไม่แพ้ใคร 121 นัดต่อเนื่องนะคะ และตอนนั้นเป็นเหมือนแบบยุคทองของมาดริดในเมื่อแบบ 50 หรืออะไรปีที่แล้วเดี๋ยวเปิดดูชัดๆเลยดีกว่านะคือตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่มาดริดได้แชมป์ยูโรเปียนคัพก็คือไอ้ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นแหละ 5 สมัยรวดนะคะทำไว้ในปี 1957 ถึง 1965 โอ้โห
แต่ย้ำว่านี่เป็นสถิติที่ไร้พ่ายนับแค่ในเกมลีก
ในลีก ใช่ เพราะว่า
ดังนั้น UCL อาจจะไม่เกี่ยว
ใช
คืนนี้เป๊ปอาจจะไปถล่มอีกก็ได้เช่นกัน
่ ใช่เพราะว่าสถิติในแชมเปี้ยนส์ลีกของ Red Star Belgrade เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะในแชมเปี้ยนส์ลีกนะ เพราะว่า 5 นัดที่ผ่านมามีแค่แต้มเดียวจากการไปเสมอกับ Young Boys
เราพูดชื่อว่าเลสตาเบลเกรดแต่ว่า ขึ้นหน้าจอว่าเซเวนาเซเวดาแต่ว่าเป็นทีมเดียวกันนะครับก็มีชื่อเก่ากับชื่อใหม่ใช้ได้ทั้งสองชื่อนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ก็อาจจะเรียกยากนิดนึง s v e n a s v e z a นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลิ้นพันกันไปนะ ก็ขออนุญาตเป็น Red Star Belgrade จะได้คุ้นหูกันนะคะ
ก็เชียร์กันคืนนี้กับแฟนๆเรือใบนะครับว่าจะ ผ่อนหรือว่าจะเก็บ 18 แต้มเต็ม
อือหือ
สร้างความมั่นใจก่อนที่จะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ไปป้องกันแชมป์ต่อไปนะครับ
อืม อือหือ ก็มารอดูกันค่ะว่าหลังจากที่จบ matchday คืนนี้แล้วเนี่ยจะมีทีมไหนบ้างที่สามารถเก็บ 18 คะแนนเต็ม แล้วก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเป๊ปจะปรับแผนปรับแท็กติกยังไงนะคะสำหรับเกมนี้นะคะ